ถ้าฟังอย่างนี้ก็น่าเป็นห่วงนะแต่ว่าถ้าคนกลุ่มนี้เนี่ยกลับเข้ามาตามช่องทางที่รัฐกำหนดให้นะคะผ่านระบบการคัดกรองเข้าสู่การกักตัวแล้วก็เข้าสู่การรักษาก็ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ค่ะซึ่งขณะนี้ฝ่ายความมั่นคงปกครองแล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดตากก็กำลังมีการพูดคุยนะในการดำเนินการให้คนกลุ่มนี้เนี่ยกลับเข้ามาตามช่องทางที่ถูกต้องอยู่และเห็นว่ามีการหาสถานที่จัดทำโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะที่ทางสบคแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นคนไทยกลับมาจากเมียนมา สิบสี่ คน แล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดก็ทำให้ดิฉันนั้นไปโฟกัสดูการแพร่ระบาดที่จังหวัดตากที่อยู่ติดกับชายแดนว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าค่ะเพราะว่าเพิ่งมีข่าวนะคะว่าทางจังหวัดนั้นได้รับการร้องขอจากคนไทยที่ทำงานอยู่ในบ่อนคาสิโนในเมียนมาที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และก็ขอกลับมาไทยรักษาตัวที่อำเภอแม่สอดค่ะ โดยในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดตากที่ได้รับการประสานจากทางฝั่งเมียนมาก็ได้พาคนไทยกลับมาแล้ว สาม ชุด รวม เจ็ดสิบห้า คนนะคะโดย ห้าสิบสอง คนนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะโดยชุดแรกที่เข้ามานะคะเข้ามา สี่สิบ คนค่ะตรวจพบติดเชื้อ สิบเจ็ด คนค่ะชุดที่สองเข้ามา สิบสี่ คนติดเชื้อหมดเลยนะคะ สิบสี่ คนและชุดที่สามนะคะเข้ามา ยี่สิบเอ็ด คนติดเชื้อยี่สิบเอ็ด คนเลยนะคะซึ่งตัวเลข ยี่สิบเอ็ด คนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศมาจากทางสบคอย่างเป็นทางการคาดว่าน่าจะมีการประกาศในวันนี้นะคะก็ทำให้ตอนนี้ค่ะเมื่อไปดูตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมของจังหวัดตากที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากแถลงไว้เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ตัวเลขนะคะมีผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยยังอยู่ที่ หกสิบหก คนอยู่นะคะแล้วก็กำลังรักษาตัว สามสิบสี่ คนเสียชีวิต หนึ่ง คนค่ะและถ้าไปดูตัวเลขสีเหลืองตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นกลุ่มก้อนที่เดินทางกลับมาจาก บ่อนพนันที่ฝั่งเมียนมานะคะก็คือตัวเลข สิบเจ็ด แล้วก็ สิบสี่ คนที่เดินทางเข้ามาเมื่อวันที่ แปด มกราคม แล้วก็วันที่ สิบ มกราคมที่ขณะนี้โรงพยาบาลแม่สอดเป็นโรงพยาบาลหลักที่รับการรักษาดูแลอยู่ค่ะ ซึ่งถ้าไปถามรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากนะถึงจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดตาก หกสิบหก คนนี้มาจากไหนบ้างนะคะ หกสิบหก คนนี้นะคะเกิดจากการระบาดตั้งแต่รอบแรกแล้วมาจนถึงขณะนี้นะคะก็มาจากการลักลอบข้ามแดนค่ะแล้วก็สอบสวนไม่ทราบสาเหตุติดเชื้อมาจากพื้นที่ส่วนไหนก็คือ ห้า จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเกิดมาจากบ่อนพนันและก็เกิดมาจากผู้สัมผัสใกล้ชิดนั้นไปติดเชื้อผู้ป่วยนะคะซึ่งมาจากบ่อนพนันค่ะคุณหมอบอกว่าอันนี้แหละที่เป็นคลัสเตอร์ที่ทำให้ จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมของจังหวัดตากนั้นเพิ่มสูงมากขึ้นนะคะ ซึ่งผู้ป่วยที่มาจากกลุ่มก้อนบ่อนคาสิโนเมื่อวานที่เมียนมานี่แหละค่ะที่น่ากังวลนี่ค่ะที่ถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งนั้นจะมีการประสานจากทางการเมียนมาในการนำคนไทยติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับมารักษายังอำเภอแม่สอดก็ตามซึ่งก็ทำให้เมื่อวานนี้รองแม่ทัพภาคที่สามได้หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งตำรวจ ตม ทหารฝ่ายปกครองและสาธารณสุขในจังหวัดในการเตรียมพร้อมรับมือหากมีการลักลอบข้ามแดนเข้ามาค่ะซึ่งฝ่ายความมั่นคงก็จะดำเนินการสกัดกั้นผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในการใช้มาตรการต่างๆค่ะอาทิการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบการจัดทำเครื่องกีดขวางการวางแนวรั้วลวดหนามการใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนแล้วก็การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าขอให้ประชาชนสบายใจและก็มั่นใจว่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่ไปเกี่ยวข้องไปอำนวยความสะดวกแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเป็นการควบคุมคนไทยที่ลักลอบเข้าเมืองเข้าสู่ระบบ การควบคุมโรคอย่างปลอดภัยเท่านั้นเพื่อไม่ให้เชื้อกระจายไปยังหลายพื้นที่โดยคาดว่ามีคนไทยที่ทำงานในประเทศเพื่อนบ้านประมาณ สี่ร้อย คนขณะนี้ก็กลับมาแล้ว เจ็ดสิบห้า คนค่ะ ด้านสาธารณสุขว่าอย่างไรบ้างนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขก็บอกกับเราว่าขณะนี้เนี่ยที่พบผู้ติดเชื้อที่กลับมาจากบ่อนคาสิโนแห่งเดียวแล้ว ห้าสิบสอง คนจึงเชื่อว่าน่าจะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่อาจจะยังไม่ได้เดินทางกลับมาหรือว่าทำงานอยู่ในบ่อนคาสิโนอื่นๆในฝั่งโน้นอีกนะคะที่หากคนกลุ่มนี้ประสงค์จะเดินทางกลับมาทางจังหวัดตากและสาธารณสุขต่างก็คุยกันแล้วค่ะในการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่กักกันโรคและโรงพยาบาลตามแนวชายแดนค่ะ
สิ่งสำคัญคือว่าเราจะต้องรู้ข้อมูลที่คนไทยที่อยู่บ่อนอื่นเนี่ยมีกี่คน แล้วก็มีเจ็บป่วยอย่างไร นะครับซึ่งเราจะวางแผนรับ ในกรณีที่ เอ่อเขาตรวจพบเชื้อ และมีความประสงค์ที่จะกลับมา เอ่อกลับมา ทางแม่สอดหรือว่าเมืองไทยเนี่ยนะครับเราก็เราก็จะรับเพราะว่าตอนนี้เราก็เตรียมโรงพยาบาล เอ่อโรงพยาบาลแม่สอดนะครับโรงพยาบาลพบพระโรงพยาบาลแม่ละมาด และโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเข้าร่วมในการที่จะ รองรับคนไทยที่เอ่อพร้อมที่จะกลับแล้วก็มีอาการไม่ใช่มีอาการมีอาการหรือไม่มีอาการแต่ว่าตรวจเชื้อแล้วมันบวก เราก็พร้อมที่จะรับขณะเดียวกันคนไทยที่เอ่อเป็นผู้สัมผัส ที่เสี่ยงสูง
อืม
นะครับเราเราอาจจะยังไม่สามารถรับได้ทีเดียวหมดแต่เราจะพยายามคัดแยกคนที่ตรวจแล้ว เอ่อมันไม่พบเชื้อแต่เราต้องมีความจำเป็นต้องคัดแยกกลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงสูงเข้ามาก่อนเพื่อที่จะเข้ามาในสถานที่ กักกันที่เราเตรียมไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางทางจังหวัดตากเองเนี่ย นะครับจะเตรียมไว้สองส่วนหนึ่งเตรียมโรงพยาบาล สองเตรียมที่สถานที่กักกัน
คุณหมอก็ย้ำด้วยนะคะว่านอกจากมาตรการตามแนวชายแดนแล้วที่ไม่ให้เกิดการลักลอบเข้ามาสิ่งที่จะต้องทำคู่ขนานกันไปก็คือว่าจะทำอย่างไรให้คนไทยที่กลับมาจากเมียนมาเข้ามาตามช่องทางปกติช่องทางที่ไม่ใช่เป็นการหลบหนีและก็มีสถานที่รองรับพวกเขาค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าเราได้บทเรียนสถานการณ์จากไอ้ ที่เชียงรายเนาะท่าขี้เหล็กแล้วเราก็ ถ้าเรา หนึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเรารู้แหละถ้าเราไม่รับเขาเนี่ยเขาลักลอบหนีมาแน่นอน นะครับ เอ่อก็ เอ่อเรื่องของการสกัดกั้นไม่ให้มีการลักลอบอันนี้อันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกับฝ่ายความมั่นคง อันนี้เขาได้เติมเสริมกำลังในการที่จะสกัดกั้นตรงนี้อยู่แล้วนะครับคือเข้ามาก็ ก็เอ่อ เรื่องของกฎหมายไปนะครับแต่เราก็จะดูแลเขาดีที่สุดนะฮะ
อืม
เอ่ออันที่สองเราก็ต้องให้ช่องทางให้เขามีช่องทางที่เป็นช่องทางที่เราสามารถควบคุมได้ ก็คือต้องติดต่อเจรจากับทาง เอ่อทางที่เป็นเจ้าของผู้ประกอบการหรือทางฝ่ายรัฐบาลของพม่าเอง เป็น อาจจะเป็นติดต่อทางเขาเรียกว่าอะไรอะ ที บี ซี อะที่เป็นการพูดคุยระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ครับ
อืม
เอ่อเพื่อที่จะประสานให้คนไทยเนี่ยกลับมาในทางที่ในช่องทางที่เราสามารถดูแลเขาได้
อืม
เราต้องไม่ไปไหนนะหมายความว่าหนึ่งเข้าโรงพยาบาลสองเข้าที่กักกันเลย
อืม ซึ่งทางจังหวัดนอกจากเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่กักกันและโรงพยาบาลตามแนวชายแดนหลายแห่งแล้วนะคะซึ่งถ้าหากเตียงยังไม่เพียงพอก็เห็นว่าจะใช้สนามกีฬาเทศบาลนครแม่สอดเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากกลุ่มคนไทยที่ไปทำงานบ่อนคาสิโนในประเทศเมียนมาแล้วก็ขอกลับเข้ามายังไทยด้วยค่ะ ซึ่งถ้าดูจากแผนแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการแก้ไขสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วจากเหตุการณ์ที่มีผู้ลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดนจากสถานบันเทิงในจังหวัดท่าขี้เหล็กแล้วก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับมานะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าแผนที่เตรียมไว้นั้นจะไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นซ้ำที่เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐนั้นร่วมมือกระทำผิดกฎหมายเสียเองเพราะว่าคราวที่แล้วหากจำกันได้ยังหาคนผิดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะแต่ดูแล้วจังหวัดตากนี่มีโอกาสที่จะมีผู้ติดเชื้อกลับเข้ามาที่อำเภอแม่สอดสูงอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าการเตรียมความพร้อมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงโรงพยาบาลสนามก็เตรียมกันเอาไว้แล้วซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือสำหรับคนที่จะเข้ามาต้องเข้ามาให้ถูกที่ถูกทางแล้วก็จะได้ควบคุมพื้นที่กันได้แล้วก็อย่างที่เชียงรายอะค่ะถ้าเข้ามาควบคุมกันได้แล้วก็จะเห็นได้ว่าเชียงรายก็มีตัวเลขที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะที่ติดเชื้อเข้ามามาจากบ่อนการพนันที่เดียวนะคะเห็นว่ายังมีบ่อนการพนันอื่นๆอีกนะคะที่ฝั่งนู้นเนี่ยที่มีคนไทยทำงานอยู่ที่นั่นแล้วก็ประสงค์จะกลับมาก็คือว่าก็ต้องเข้ามาตามช่องทางอย่างที่ว่าก็คือรัฐกำหนดให้ละค่ะก็เพื่อที่จะควบคุมโรคและไม่ให้เชื้อนั้นแพร่กระจายไปยังหลายพื้นที่นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพึ่งนภาค่ะ
ค่ะ